สา เอิงฮะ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 องอาเฮ
เฮ้ย
วันนี้เป็นวันดีมาไลฟ์สดที่โอฮาน่า clip วันนี้ก็เป็นวันดีมาไลฟ์สดที่ ohana clip ขอบคุณทุกคนที่ส่งดาวขอบคุณทุกคนที่ส่งดาว
ไอ้หน้ามะพร้าวขอบใจ
เอิงเอิง
อยากเอิง
เดี๋ยวว่าดนตรีดังไป ไม่ได้ยินเสียงคนร้องเลย
วันนี้เห็นชื่อคลิปไหมและเห็น background ของเราไหมเป็นตึกราวบ้านช่องเยอะแยะมากมายนะครับผมสวอนเคยทำอาชีพสักดาทุบตึกสักดาทุบตึกสักดาสักดาทุบตึกสักดาทุบตึกสักดาสักดาทุบตึก เมื่อก่อนเต้นได้ด้วยสวอน
จริงเหรอแล้วเต้นด้วยเหรอ
เฮ้ยแต่ทุกวันนี้ยังเห็นป้ายเขาอยู่เลยนะสัปดาห์ทุบตึกนะ
มีอยู่ถ้าเกิดวิ่งไปนวนครเส้นรามอินทรา
คนละเส้นเลย
ไม่ใช่ ทางเลยไปซ้ายไปขวาเลยอะไร
โอเคเรามาเริ่มเล่าเลยดีกว่า20 ปีพวกเราจะเกิดอะไรขึ้นบ้างคิดไว้ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างขอก่อนเลยได้ไหมเมื่อวานไปนั่งดูช่องช่องหนึ่งเป็นช่องผู้หญิงพูดเกี่ยวกับเทคโนโลยีเขาบอกว่าอีก5 ปีนะไม่20เลยอีกแค่5 ปีโทรศัพท์จะไม่มีแล้วทุกคนจะไม่มีสมาร์ทโฟนใช้
หาย
จะเมาเมื่อคืนครับ
วางไว้ที่ร้านเหล้า
ใช่แต่เลิกผลิตไปเป็นการมาฝังชงฝังชิปที่มือกันมีกดปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บเป็นแบบไอรอนแมนอ่ะ
เหมือนในหนังเลยนะ
ใช่เหมือนในหนังเลย
แกรมพวกอะไรอย่างงี้
ฝังในตัวเนื้อคนอย่างนี้เลยเหรอ
ไม่ฝังไว้เป็นเหมือนรอยสักด้วยแต่ปึ๊บปึ๊บเป็นไฟฟ้า
แล้วมันมีรุ่นใหม่มีรุ่นใหม่รุ่นอะไรอย่างงี้
ใช่รุ่นใหม่แล้วก็ถอดนี่ออกหมุนหมุน
อัพโปรแกรม
โอ้ลำบากนะต้องเอามือไปตามเกลียวอีกกู
มัน up ได้มัน up ได้วิธี up ก็คือเอาปลั๊กเนี่ยต่อจากนี่เลยเอาลิ้นแตะ ปึ๊บ up เพิ่มไป
แล้วมีแบบหมดไหม
ฮะ
แบบ
ไม่มีมันมีโซลาร์เซลล์
สบายสบายเลยมีพื้นที่ทำโซลาร์เซลล์
ใช่ใช่กล่องนี้เลยปึ๊บ
ก็เดินผ่านสบอลพอจับมือสบอลก็ชาร์จเราด้วย
เฮ้ยขอพูดเรื่องเดียวเกี่ยวกับโลกหน่อยโลกในทฤษฎีของกูนะที่ไปดูมากูเป็นคนชอบอะไรเกี่ยวกับจักรวาลอยู่แล้วเห็นไหมสักกับสักหน้าตัวเองเลย
เกี่ยวกับจักรวาล
ไม่ใช่อันนี้มีมนุษย์อวกาศก็ไม่ทักไอ้เหี้ย
ชอบเกี่ยวกับจักรวาลอวกาศมากๆมีทฤษฎีหนึ่ง มีทฤษฎีหนึ่งเกี่ยวกับเวลาของการใช้ชีวิตของโลกนี่แหละไม่รู้จริงไม่จริงนะแต่เป็นเขาเรียกว่าอะไรความเชื่อส่วนบุคคลจากโมโตซิเปียนโมโตโทลเปียนอะไรอย่างนึงอะที่เป็นก่อนที่จะขึ้นมาเป็นคนน่ะลิงก่อน โมโตซิเปียนเนี่ยใช้เวลาประมาณนี้จนกลายมาเป็นมนุษย์แล้วก็สามารถทำเกษตรได้ ผ่านมาไม่รู้กี่ล้านร้อยล้านปีนะอย่างนี้ใช่ไหมแต่จากเกษตรเนี่ยใช้เวลาประมาณนี้สามารถมีพาหนะแล้ว
จากไหนนะ
จากเนี่ยจากโมโนซิเปียนอยู่ข้างนี้
โฮโมเซเปียน
โฮโมเซเปียนโฮโมเซเปียนใช้เวลาขนาดนี้
จากล้านปี
กี่ล้านไม่รู้อ่ะไม่รู้แต่ว่าใช้เวลาระยะเวลานานขนาดนี้
ตีเป็นจากล้านปี
ใช่จนกว่าจะมีความคิดแล้วก็ทำเกษตรได้จากเกษตรมานี่มี
นี่รัชโยธิน
ไม่ใช่
รัชโยธินถ้าเลยอีกลาดพร้าว
โอเคน้ำแบงค์เป็นซื้อบุหรี่ให้กูซอง
ได้แอลแดงนะ
นี่มีมือนึง อันนี้มือโฮโมเซเปียนใช้เวลาขนาดนี้
ไม่ต้องมีสบนเก่าๆได้อยู่
ไอ้เหี้ยโฮโมเซเปียนของแท้
ไอ้เหี้ยเนี่ยมือ
หรือว่าเฮ้ยเดี๋ยวก่อนอาจจะไม่ใช่อันนี้น่าอยู่เกษตรกรว่ะ
เกษตรกรเลยนะทุกคนปลูกมาเลยยิ้มหวานชอบ จากโฮโมเซเปียนใช้เวลาประมาณนี้ในการมีสมองความคิดและทำการเกษตรใช้เวลา
รอบไปไหนครับ
ก็นี่ก็มึงจะชวนกูคุยกูแวะ
กูรอเกษตร
ไปเกษตรไอ้เหี้ยจากเกษตรใช้เวลาประมาณนี้ระยะห่างแค่นี้มียานพาหนะจากยานพาหนะมีสมาร์ทโฟนจากสมาร์ทโฟนมีเทคโนโลยีปัจจุบันนี้เลย เห็นไหมมันใช้เวลามาเรื่อยๆและคนเราจะเก่งเรื่อยๆซอยเรื่อยๆเรื่อยๆจะมีเทคโนโลยีเรื่อยๆแล้วก็จะบินออกไปนอกโลกทำให้คนบนโลกไม่มีแล้วอย่างก็จะเริ่มใหม่
วนอยู่อย่างนี้
สาดน้ำจะขึ้นมาบนบกขึ้นมาหากินเปลี่ยนวิธีการไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อย
เฮ้ยไม่แน่มนุษย์ต่างดาว
ก็คือเรานี่แหละเราที่เก่งแล้วเพราะว่าทรงภูมิปัญญาแล้วก็จะกลับมาหาเรากลับมาหาสบอนนี่แหละ
เขาเริ่มตรงนี้
นี่คือผู้ทรงปัญญา สังเกตได้คนที่ฉลาดสุดสมองจะใหญ่ แต่อันเนี้ยสมองใหญ่ผมเท่าเดิมไงมันเลยปิ้นออกมาเหมือนลูกโป่งอ่ะปิ้นลูกโป่งอ่ะ
อ๋อโอเคกู get ละ
เรียบร้อยแล้วความเพียรอยู่ที่กู
สบอนคือผู้ทรงปัญญา
ทิ้งความเพียรไว้ที่กู
เขาไปกันนอกโลกเลยเนี่ย
กูยังอยู่หัวโตอยู่
สบอนรอไงรอให้มนุษย์โลกอ่ะทำสำเร็จกันสบอนคอยช่วยเล็กๆคอยเป็นตัว
มีคนไม่บอกเลิกเติมให้นะครับ กูว่าในอนาคตมนุษย์จะไม่ตาย
อมตะ
อันนี้จริง
เพราะว่าปลูก
อมตะ
อวัยวะได้มันแงะแบบแงะชิ้นส่วนของปอดไป
แงะหัวนม
แล้วก็ปลูกเพิ่มมา
สบอนปลูกถ่ายอวัยวะใช้ปุ๋ยอะไร
ปุ๋ยยูเรียจริงไหม
ไอ้เหี้ยมึงไม่ถามเขาว่ะ
ถ้าเราเด็ดนิ้วไปแล้วปลูกปุ๋ยยูเรียปุ๊บนิ้วขึ้น
ได้
4600
บอกขนาดบอกรุ่นด้วย
บอกสูตรด้วยเฮีย
รู้จริงรู้จริงว่ะ
รอยยิ้มเกษตรกร
แถวบ้านตอนที่อยู่โรงงานปุ๋ยนั้นเลยรู้อยู่
เป็นยังไงต่อปลูกถ่ายได้
ก็นั่นแหละมันทำให้เวลาจะตายเราสามารถแลกอวัยวะข้างในได้แม้กระทั่งร่างกายเราศัลยกรรมได้อยู่แล้วข้างนอกแต่ข้างในอ่ะเราปลูกเข้าใหม่ออกได้เข้าใหม่ออกได้
เหมือนตับอ่ะถ้าตับมันหายไปส่วนหนึ่งตับก็จะงอกขึ้นมาใหม่
ปลูกได้
ได้ตับงอกเองได้
ใช่ถ้าหายไม่เกิน 70% ใช่ประมาณนี้
ได้ตับเราเป็นอย่างนี้ใช่ไหมอยู่แถวนี้ใช่ไหมพอโดนงูเขียวแดกปุ๊บ
งูเขียวแดกตับ
แกตุ๊กแก
ก็จะงอกออกมา
มันดึงไปนู่นเลย
เอ้าไอ้เหี้ยตับแก่ตับแก่งูเขียวมาแล้วไอ้สัตว์ตับแก่เหรอกำลังอร่อยเลยน้อง เข้าปากแดกไปก็ต่างคนต่างขยายไม่ต้องดูหลายรอบแล้ว ดูแต่ละก็ดีดูสิปาร์กอะไร
ดูสิปาร์กไม่มีมีตุ๊กแก มีตุ๊กแกกินตับ
แต่ละคดีมันใช้คำว่าอะไร Jurassic World อะไร
ก็นั่นแหละไดโนเสาร์อะไรนู่น
แต่ละคดีมันใช้คำว่าอะไร National Geographic
จูราสสิกอย่างเดียวเลยอ่ะ
แต่กูเห็นต่างกับพี่ป้องนะ
เฮ้ยอ้าวเหี้ยเห็นหน้าต่างซะแล้ว
ก็ของพี่ป้องเนี่ย
แอบเปิดไว้ป่ะ
กูว่าวันนี้มึงโดนตัวสะบอลแหละใช่ไหมดีดอะไรข้างไหนเหี้ย
ไปเช้าแล้ว
ของพี่ป้องคือเปลี่ยนอวัยวะกลัวไม่ใช่ร่างกายก็เสื่อมสภาพไม่มีใครทำอะไรได้ก็ปล่อยตายไปแต่เราถ่ายโอนสมองเราออก
อุ้ยไม่เหมือนข้อมูลเหมือนส่งไอเนี่ยไอโฟนอะไร
ไอคลาว
ไอคลาวไอคลาว
โหลดเก็บไว้ก่อน
พุทขึ้นมา
ต่อไปจะมีถ่ายโอนสมองปึ้มแล้วก็เอาไปใส่ใน baby ทารก
โอ้ยกลายเป็นหัวโตเหมือนสมองเกิดมาหัวโต สมองเด็กเด็กเล็กไงแต่เอาหัวสมองโตไปปูด
นิ้วยาอะไรอย่างถ่ายโอนเลยแต่กูโดนนี่
แต่สมองไหลมานะเอาสมองเนี่ยเก็บไม่อยู่ไงมันสมองฉลาดจัดอะ
มันใหญ่
ถ้าใส่ไว้ในหัวพวกคนจะโตเอาไหลมาแถวนี้ไหลมาสมองเนี่ยบนแถวนี้หมดเลยนะ
หน้ากลมบล็อกเลย
ใช่ก็ไหลมาแถวนี้
มึงดูที่อะไรสัตว์
คนฮาคืนเลยดูดิจาก 2,700 แล้วเหลือ 2,100 ไอ้เหี้ยฮาจัดเลย
หาแล้วเผลอปิดไง
เออเราไปไหนวะไปไหนวะเราล่วงอ่ะ
มีกูจะหักล้างกับพวกมึงทั้งหมดเลยกูว่าอนาคตแม่งเกิดสงครามนี่ใช่ตอนนี้หลายๆประเทศแม่งแบบว่าใจเงินสั่นเลยอ่ะ
ปีนี้ไม่มีใครเล่นเลยนะ
ไม่มีใครเล่นเลย
สงกรานต์ สงครามมันมีสงครามมืดสงครามเย็นสงครามนิวเคลียร์มาแล้ว
สงครามเศรษฐกิจ
อันนี้จะเป็นสงครามเศรษฐกิจ
แต่ก็ไม่แน่นะอาจจะมีถึงขั้นรุนแรงกว่านั้นก็มีนะ
ใช่ใช่ใช่เพราะว่า
จับคู่ต่อยกันนี้แต่ละประเทศ
เสียเวลา
ไอ้เหี้ยจัดเป็นทัวร์นาเมนต์น่ะ
เลยงานพูดถึงสงครามไปนึกอะไรออกอย่างหนึ่งมึงคิดภาพไหมในหนังอะสงครามคนเยอะๆวิ่งเฮ้ย มันจะจับคู่ยังไงกันดีวะเฮ้ยจะต่อยกูดีวะเนี่ย เฮ้ยเรากูเอาไอ้เหี้ยกูเอาไปวิ่งหนีวิ่งหนีอะไรเงี้ย
มึงเลือกสับแหลกไปเลย
มันคนด้วยบอกเฮ้ย เหมือนในหนังนี่หรอวะถีบคนนู้นต่อยคนนี้เอามีดแทงคนแทงคนนี้
ไม่มีหรอกวิ่งไปไงโดนปาดมาเลย
พี่บอกเฮ้ยพี่พี่กันพี่พี่กันกันคนนี้มันง่ายกูต่อยนี่นะนะ
เฮ้ยอย่าเข้าหลังดิอย่าเข้าหลังดิ
ต้องเราจะรำก่อนไหมรำก่อนต่อยเขา
เขาอยู่ไงสงคราม
ต้องระดับนี้เขาอยู่บนยานพาหนะที่ยิ่งใหญ่แล้วเขาไม่เดินหรอก
ถือผู้ ขอเป็นตัวหนึ่งเลยถ้าเกิดมีสงครามนะเป็นตัวเป่าไว้เนี่ย งั้นพอไปเรื่องต่อสู้
เลย พอเป่าเสร็จก็อยู่ท้ายสุดเลย
กูขอเป็นนั่นนี่ไอ้ตัวตีกลองตุ่มโต๊ะตุ่มตุ่มโต๊ะ
ตีกันสนุกเลย
สนุกสนาน
แต่กูเป็นแผนกช่างกล
ทำไม
ซ่อมรถถังอยู่ฐาน
ซ่อมปืนใหญ่ซ่อม
ปืนใหญ่อะไรนี้ใช่
ขบวนขี่ช้างอยู่เลยมึงต้องไปถังเลย ไปหาแผลเบตาดีนให้ยาใช้ช้าง หาเบตาดีนแอลกอฮอล์ให้ช้างเช็ดช้าง
ไม่มีแอลกอฮอล์ไม่มีต้องตำสมุนไพรแล้วตอนนั้นอ่ะ
โบ๊ะ
ไปว่าเขาเสือกมีเบตาดีนอีก
อ้าวเราจะพูดเรื่องอนาคตเนี่ยสมองทายอนเนี่ยมองหน้าสมองแม่งเก่าทุกที
ผมคิดว่าหุ่นยนต์จะมีบทบาทเยอะบทบาทในชีวิตประจำวันเรา
เทคโนโลยีมันจะล้ำขึ้นนั่นแหละ
เดี๋ยวนี้เขาเอาคนออกนะตามหลายๆโรงงาน ใช้เป็น
หุ่นยนต์แทน
หุ่นยนต์
มือกล
ได้
ใช่ใช่ เซเว่นไงข้าวมันอ่ะไม่ได้ใช้คนทำเลยทุกอย่างใช้เครื่องจักรหมด
ผ่านสายพาน
ถึงว่าอร่อยจัด
แล้วคนทำไม่อร่อย
ออกมาเป๊ะไงรสชาติ
มันเป๊ะมันเท่าเดิมหมด
เสถียร
เคยซื้อเอาไว้นะเคยซื้อจากเซเว่นเนี่ยหมออฟฟิศอ่ะไอ้เหี้ยหาย
ใครกินด้วยแต่
มึงดูข้างหลังนี่นั่งยิ้มกันหมดเลย
มึงลองนึกถึงทฤษฎีกูเมื่อกี้นะจากเวลามันเร็วขึ้นใช่ไหมเรายังก่อนเราใช้ปุ่มกดโทรศัพท์อยู่ดีวันนี้มาเป็นไม่มีปุ่มแล้วแป๊บเดียวมี Siri พูดอีกมันไวมาก
แล้วมีแบบว่า
เร็วมาก
เห็นหน้ากันผ่านโทรศัพท์แล้วอ่ะ
ใช่
มันเป็นเรื่องที่แบบ
เร็ว
ไม่กี่ปีเองนะเว้ย
ช่วงอายุเราแค่แบบ
ตีไปสัก10 ปีอะ
สบอลโทรมาถามเฮ้ยโทรศัพท์มันเห็นหน้าแล้วเหรอวะ
มีหนึ่งคน
เรื่องอนาคตกูคิดว่าทุกอย่างในทางการแพทย์จะต้องล้ำขึ้นโหดๆแน่นอน
ใช่รักษาคนได้แน่นอน
ก็จะตรงกับบางคน
อาจจะแต่ว่าจะทางอื่นด้วยไงอาจจะเช่นเฮ้ยสมมติมีคนอวัยวะขาดไปอะไรเงี้ยแล้วก็สร้างเซลล์ปลูกขึ้นมาได้เลย
มีหนังอยู่เราแบบไปนอนอยู่ในเครื่องเนี้ยมันก็สแกนฟื้นแม่งบอกมาเลยโรคอะไรมารักษาเดี๋ยวนั้นหายเลย
ใช่
แล้วเป็นเฉพาะแบบคนรวยเท่านั้นแต่คนจนก็อยู่ดาวโลก
เรื่องอะไรนะพูดเรื่องอะไร
สเตฟานี
สเตฟานี่อะไร
Upside Down
Upside Down
Upside Down
อันนี้เปล่าลิต้าเปล่า
ไม่ใช่ Upside Down
อันนี้อัพปูซ่า
บ้านนรกนั้นหนักเลย
ที่อะไร20 ปีข้างหน้าคิดว่ายังไงกันบ้างครับ
เฮ้ย
ผมมีแล้ว ผมมีเงินนั้นมีแบบ
warp ได้
เฮ้ย
warp ได้ไม่แน่ก็อาจจะคนอาจจะยังไม่ warp แต่แบบสิ่งของอ่ะ
เคลื่อนย้ายมวลสาร
สลายโมเลกุลแล้วก็ส่งไปตามสัญญาแล้วก็มาเป็นโมเลกุลใหม่
เหมือนแบบส่งของอีเมลแม่งปิ๊งลงหน้าบ้าน
ย้ายมวลสาร ย้ายมากี่มวลแล้ว อย่างนี้ดีกว่า
เป็นกระต้อน
ตอนเนี้ยมีเลย
อะไร
นี่มวลสารมันจะไปอยู่ที่พี่อุ๊ด
ว่า
ตอนนี้เลย
เฮ้ยพูดไปเล่น
อ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเคยย้ายมวลสาร
เฮ้ยยันแม่ไอ้สัตว์โอ้
แล้วกูเปล่าเลยด้วย
เหี้ยปัญญาอ่อนที่หาย
ต้องหมดอ่ะ
เฮ้ยอ้าวไอ้ที่พวกมึงไม่เชื่อกัน
เฮ้ยเอามาแล้ว อุ้ย อยู่ในปากอยู่ในปากอยู่ในปาก
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยผิดนิ้วผิดนิ้วมันเคลื่อนมันเคลื่อนมันเคลื่อนนิดนึง
นี่ไงวะเนี่ย โลกอนาคตคือโลกแห่งความปัญญาอ่อน
<laughs>